เออน้อง
อ่ะกินแล้ว
ไม่
ไม่คือแบบทุกครั้ง
ร้อนใช่ไหม
กินซะเออ
กินให้หมดกินให้หมด
น่าอร่อย ไม่กรอบเหรอ คนละคนละคนละ
อะไร
บูเชอร์ไงบูเชอร์มันกรอบอร่อย
แต่ว่าอันนั้นอร่อยอ่ะ
อะไรคะลูก
เดินกินอะไร
อ่า
แต่ทั้งวันนะมึงเนี่ยแล้วก็จะบ่นว่าอ้วน
ปากก็เจ็บกิน
ไม่นะ
ปากแตกเยอะปะ
ไม่แตกแต่มันช้
หน้าเยอะเลยนะพ่อแม่
กล้อง
พ่อแม่ว่า
หลบกล้องกลัวแม่ว่า
ตอนนี้มันดูน่าเอ๋อมากเลยพี่แบบ
ไม่ทันแล้ว
ที่แบบ วันนี้วันนี้อยู่อย่างนี้ทั้งวันอะ
ไม่ค่อยสบายตัวใช่ไหมล่ะ
มันมันแบบเหมือนจะไม่สบายอะพวกเนี้ยไม่ต้องกินยาดัก
จังเลย
ต้องนอนอยู่ฟังอยู่
ผู้ใหญ่ก็มาแล้วนะ
อาจารย์บอกว่า
เข้ามาเข้ามาดูแสดงอะไร
อ่ะ
โอ้แล้ววันนี้แบบ
น้องไม่ต้องกลัวเจ็บปากแล้ว
นี่เนี่ยคูโร่เหรอ
ร้อนเลย
ไม่ตั้งแต่คุยแกมาแล้วแบบแกมาจิ้ม
อย่าพูดอะไรที่มันไม่
น้ำชีส
รู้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 
ชีสเหรอ
รู้
น้ำชีส
รู้อ่ะรู้อะไรอ่ะ
ไม่หนูรู้ว่าชีสจะทำให้อ้วน
อ๋อ
แล้วไป
สาบาน
อันนั้นนั่นเนี่ยปากแตกก็แตกแตกแตก
อะไร
อะไรมุกชี้อะไร
สิ่งศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
มีฟันก็ไปเป็นอุปสรรคจริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
พี่ไงบอกว่า อย่าพูดอะไรที่ไม่ควรพูดใช่ไหม
อยู่ข้างใน
เขาก็บอกว่าชีสมันทำให้อ้วนไงตอนนี้มันดึกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาชิ้นใหม่
รู้ว่า
ไส้กรอกร่วมสาบาน
เอ๊ะ
ไม่ใช่ก็บอกว่าร่วมสาบาน
ทำไมอ่ะ
ทุกคนต้องอม
เดี๋ยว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 
อ้าวนี่แบบนี้แล้วแบบนี้แล้ว
แล้วขาดคนละคำ
ออน
ไม่
สาบาน
คือจะบอกว่า
ไม่หวานอ่ะ
คือจะบอกว่าเฮ้ยกินเลยกินเลย
เออ
จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่สบายกันหมดถ้ามีคนคนหนึงไม่สบาย
ไม่เขาเรียกว่ารักกันหรือเปล่า
ไม่ไม่รักกันหรือเปล่ารักกัน
กินเข้าไป
เราออกจากบ้านไหมค่อยทำอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยชิดเยอะอุ้ยมันออกข้างหลังเลย
แต่นะความหวาน
ปาปริก้า
คายแล้วเคี้ยวแล้วส่งต่อ
ปาปริก้าพี่
จะ
ชิ้นชิ้นเดียวกินสามสิบคน
ของพี่เคยกิน
เละหน่อยฮะ
อันนี้ที่สุดแล้วนะที่เคยทำรับน้องให้น้องกลุ่มละติบ
แต่คนหนึ่งก็ตัวยไปคนเจอคนที่สามสิบด้วย
บอกว่า เนี่ย ใครอาสากินทีมละสองคน
เอางี้ทำอะไรวันนี้ผมกินให้ดูเลย
ไม่
กินไม่พอพวกเรากินได้แต่ลองนึกนึกสภาพเห็นภาพแบบมโนภาพนะคือ
เป็นคุณมีคุณ
คือมันจะขุ่นๆแล้วมีฟองๆแล้วมีแบบนึกออกปะ
เป็นน้ำลายอ่ะน้ำลาย
ใส่อะไรบ้าง
น้ำเปล่าธรรมดา
นะ
พอแล้ว กินเปล่าๆไปไอ้มันอ้วนตรงนี้แหละ มะม่วงเขาอร่อย
อะไรไม่เท่าไหร่หรอกมันทะเลาะกันอยู่ข้างหลังนะ
เอาเปล่ามาดูดิเอาเปล่ามาดูดิ
ใครหายไปไหนคนหนึ่ง
เออเอาเปล่ากินก็กินเปล่าๆแต่
น้ น้ำไปไหนอ่ะ
น้ำไปล้างถ้าทางจะไปล้างเลย
กินก็กินเปล่าๆยังอีกยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
เดี๋ยวนะ
ดูเหรอดูเหรอ
นี่ไงนี่ไง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
นี่ไงระหว่างกลางเลยไง
แล้วเล่นไปหยดตรงหน้าเลย
พี่ภูมิไปนั่งเลยตรงนั้นน่ะ พี่ภูมิอยู่ตรงกลางเขาทำไม
พี่ภูมิเออ ไม่รู้เรื่องครับ
คุณเรามานั่งตั้งนานแล้วอ่ะ
หอมเลยหอมเลย
หอมพี่ภูมินี่หอมพี่ภูมิ
พูดเลย
เขาไม่ใช่
บังเนี่ย
หอม
เขาไม่ใช่โง่เขาอ่ะมันเป็นท่าแล้วเขาต้องดึงไงก็เลยนี่
เดี๋ยวจะกินให้หมด กินให้หมดตรงนี้ไม่ต้องแล้ว
แล้วเขาอันเนี้ยเขา
แล้วมากินตรงนี้
ยังอีก
ยัง
ยังไม่หมดยังอีก
อะไรนะ
ท่าอย่างแรงอ่ะ
เจ็บไง
เออจักรจันทร์บึนเลย
น้ำตาซึมเนี่ย
ขาช้ำเจ็บ
บึนเลยอ๋อจักรจันทร์เห็นเห็นมือตรงนี้ใช่ป่ะ
บึนเลย
เมื่อกลางวันมันกัดขาหวยอะช้ำแบบ
เปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหม วันนี้จักรจันทร์เห็นมือตรงนี้ฮะ
เป็นสีม่วงเลยอะอย่างเงี้ย
เป็นมือแบบแปะออกมา
ม่วงเลยเหรอ
เจ็บม่วงเลยเนี่ย
เขา แกเป็นอะไรแกเป็นซาดิสเหรอ
ไม่ต้องตกใจนะเขาทีมงาน
เขาก็เห็นแกเป็นซาดิส
เห็น
นี่
เหรอ
ไหมจันบอกแล้ว
ทีมงานแหละ ตอนแรกพี่ก็ตกใจ
อืม บรรยากาศตอนนี้
เห็นแล้วมันหมันเขี้ยวอ่ะ
ไปซ้อมไหม
เออนี่ไงไปซ้อมอีกปะ
ไปซ้อมไหม
ซาลาเปาไหม
อยากซ้อม
ไปซ้อมเพลงอยากกินน้
ไม่มันควรจะซ้อมนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออใช่
ำเออ
ไปเถอะ
ซ้อมเถอะ
จ้าจ้าจัน
ก่อนครูใหญ่จะมา
Come on
รอ
สรุป
baby
น้ำก่อนน้ำ
ผู้ครูใหญ่ไม่มา
กำลังจะเดินเข้า
ตื้อ
เออดึง
เดี๋ยวรอน้ำก่อนน้ำยังไม่มา
ไม่ได้ ไปนี้ต้องว่ายน้ำให้ได้นะ
ข้างหลังเจ็บทำไม
มีลิ้นแบบว่าอย่างเงี้ยเจ็บ
เฮ้ยแม็กไปเอ้ย
ท่าไหนท่าไหนที่แบบอย่างเงี้ย
เอ้ย ทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีมุกเหรอ
I feel the heat around me.
ไปจะ มาปุ๊บแล้วก็ถ่ายท่า
I feel the beat around me.
เอาไปเอาเยอะอย่างนี้
I feel
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่คือเราไปซ้อมมันเถอะ อ๋อ เอาแล้วใหม่ใหม่
แล้วซ้อมเพลงตีมทำไงซ้อมเพลง
เอาเราเอาไม่ เฮ้ยซ้อมไป
I feel the heat. I feel the heat around me. อันนี้ No need, no need. อ้าใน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 
วันนี้ก็นอนเร็วเหมือนเดิม
ใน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  I feel the I feel the heat around I feel the heat around me. I feel the heat around me. I feel the beat around me. Cause this be for real, for real, I wonder. No need for sale, no need for hesitation, no need for hesitation. It's time for celebration, celebration. When will this, will this be the night I have I waited for?
อ่ะแล้วแต่ แล้วแต่เขาว่ายหมดกัน
When angels fall in love, when angels fall in love,
ใครไม่ว่ายน้ำมายกมือ
โอ้
ใครไม่ว่ายน้ำนะ
heaven knows
หนึ่งสองสามสามนั่นแหละที่เหลือว่าย
อันนี้ก็เปิดได้นะเสียงโคตรดี
does it show
ก็ดิ
if the love
ก็วันนี้ให้แล้ว ไง
will last for eternity.
เออเออเออ
คุณคุณพูดเลยนะ